ตอนนี้คุณอยู่กับตีใหญ่ไฟกระพริบที่สนามศุภชลาศัยนะครับ เรากำลังจะเข้าไปงานร่วมงาน RZ10 นะครับ งานแฟนมีตของคิปโชเก้นะครับ วันนี้มีนักกีฬามาวิ่งร่วมกับคิปโชเก้ 250 ท่านเลยนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วก็มีสำหรับผู้ชมเนี่ย 1,000 ท่านนะครับ เป็นงานแฟนมีตที่จัดโดยไตรลีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับว่า เราจะเจอคิปโชเก้ไหม แล้วคิปโชเก้จะวิ่งเร็วขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ เจอน้องปั๊มนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องปั๊มตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยลู่หนึ่งไหม
รุ่นหนึ่งครับใช่รุ่นหนึ่ง
ยังอยู่ลู่หนึ่งเหมือนเดิมเนี่ย <laughs> ไม่ขึ้นลู่สองแล้วนะ
ใช่ครับใช่ ไม่คือแล้ว <laughs> เราอยู่แค่รุ่นหนึ่งกันแหละครับ
<laughs> ลู่หนึ่งนะ น้องปั๊มครับ วันนี้มาวิ่งอะไรครับ
มาวิ่งกับคิปโชเก้ครับ
อ๋อเหรอ โอ้ยคิปโชเก้นัดมาวันนี้
ครับผม ใช่นัดมา
วันนี้จะวิ่งให้คิปโชเก้ดู
ใช่ก็วิ่งกับเขาวิ่งกับเขา
ว่าวิ่งแบบเบิร์นไทยว่าแบบคนไทยหน้าร้อนๆเนี่ยวิ่งยังไง
ใช่ครับ ใช่
<laughs> อะไรดีวันนี้
ก็วิ่งเรื่อยๆครับเรื่อยๆเพราะว่าเก็บแรงไว้วันจริงดีกว่า
เรื่อยๆอ่ะ โอเค
เราจะสัก4:30 4:45
สนุกสนุกนะวันนี้ครับรันวิสานะครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับสวัสดีครับ
วันนี้จะโชว์อะไรให้คิปโชเก้ดูครับโชว์สเต็ปเทพไหมครับ
โอ้ย ผมจะวิ่งประกบพยายามจะวิ่งเกาะ
เหรอ จะดูว่าคิปโชเก้จะมองเราไหวไหมมองกล้าตามเราไหมกล้าตามเราไหม
จะ เขาจะกล้า ใช่ก็จะกล้าตามเราไหมใช่
<laughs> ปล่อย
จะได้ยินเสียงหอบคลิปโจเก้ไหม
หอบอ๋อคิปโชเก้จะหอบใช่ไหมครับ
<laughs> ผมเนี่ย
<laughs> แล้วเราจะไปไหนนอนฟุบไปเลย
ผมเนี่ย น่าจะตามได้สัก400 เมตร
นี่นะครับคุณศาสตร์
ขอให้เขาจะมี10 โลครับ
10 โลครับอ๋อคือวันนี้อาจจะซ้อมให้เขาดูแต่10 โลเนี่ยอาจจะเอาจริง
ใช่ ใช่ ก็ดูเช็คก่อนว่าเดี๋ยวเฮียเขาจะวิ่งเพจอะไร
โอ้ จะไหวไหมเพจเท่าไหร่
จะลองถามดู เอ๊ะ วันจริงจะวิ่งเท่าไหร่เผื่อตามได้นะครับ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคุณสะลงคลิปซ่องสะสีหน่อยนะ
ได้ครับ
เผื่อจะได้ให้เพื่อนๆในช่องน่ะคอยดูสเต็ปของสเต็ปเทพของคุณสะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ก้องครับวันนี้เราจะโชว์อะไรให้พี่เฮียคลิปดูครับโชว์สเต็ปเทพ
ยืนรอยืนตบมือ
ไม่เฮียต้องโชว์ต้องโชว์ให้เฮียเขาหนาวเลยดิ
โอ้หนาวเลย
มันอยู่เมืองร้อนเนี่ยเขาอาจจะทนไม่ได้ก็ได้นะ
อ๋อครับ
เฮีย พี่ก้องจะโชว์ท่าอะไรดีไม้ตายวันนี้จะขุดออกมา เอาเพจ5เพจ3เพจ4
ไม่ไหวแล้วครับพี่
เอาให้
แค่มาเจอเขาก็ดีใจแล้วผมว่าผมจะวิ่งเล่นๆแล้วก็รอเขาแซงก็วิ่งเขานิดนึงแล้วก็รอเขาแซง
อ๋อ รอเขาแซงด้วยนะ
ครับรอ
รอให้เขาแซงเพราะว่าเราไม่อยากจะให้วิ่งเต็มกำลังให้เขาแซงเรา
ใช่ครับ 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 เดี๋ยวที่นี้มีนี่ไงฟูระยะฟู
อ๋อพี่วิ่งฟูเนาะก็เก็บกำลังไว้ไม่ได้เอาจริงจัง
ครับ
โอเคครับพี่ก้องครับขอให้ได้ถ่ายรูปกับคิปโชเก้ไงบ้างวันนี้ได้วิ่งกับคิปโชเก้ไหม
ใจวิ่งครับ วิ่งเลน
เป็น fast lane ป่ะ
middle ครับ เป็น
middle lane เนาะอ๋อแล้ววันนี้เรามีแผนจะโชว์อะไรให้คิปโชเก้ดูบ้าง
ใช่ครับ วันนี้
โชว์ของอะไรไหม
ไม่น่าจะมี
มีแผนไหม
ไม่น่าจะทันโชว์
แบบ step เทพอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ใช่น่าจะอย่างนั้นเดี๋ยวแอบวิ่งกอบท่าเลย
ก๊อปท่าเขาโอเคขอให้ได้รูปคู่กับพี่คิปนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้ก็คือจุด ปล่อยตัว fan meet คิปโชเก้นะครับ Welcome to Thailand นะครับก็คิปโชเก้ก็จะมา warm up check out run ที่นี่นะครับโดยที่ว่าเขาจะมีการแบ่งลู่วิ่งเป็น 3 โซนนะครับเป็น Fast Lane Middle Lane แล้วก็ Slow Lane นะครับโดยแต่ละเลนเนี่ยก็จะมีความเร็วที่แตกต่างกันด้านในสุดก็จะเป็นความเร็วสูงนะครับจะวิ่ง 25 รอบนะครับโดยประมาณ และนี่ก็คือสนามศุภชลาศัยนะครับสนามกีฬาแห่งชาติของประเทศไทยนะครับที่เป็นสนาม warm up run ให้กับคิปโชเก้ fan meet นะครับ RZ10 fan meet EliudKipchoge โชว์อะไรให้เฮียคิปดูครับ
วันนี้มาทำคอนเทนต์อย่างเดียวครับ
ทำคอนเทนต์อย่างเดียว
ใช่ผมมา save แรงไว้เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ลง 21 โลพี่
โอ้เจอกัน
ใช่เจอกันไหม
วิ่งจัดหนักเลยนะเอาเท่าไหร่ดี
ได้ ไม่ ผมวิ่งหนี cut off ครับพี่
โอเค เดี๋ยวไปตามหา
ไว้เจอกันครับพี่ครับ
เจอกันครับสวัสดีครับเราเจอคุณพ่อกับน้องโบ๊ทนะครับคุณพ่อกับน้องโบ๊ทวันนี้มาวิ่ง RZ10
ใช่ครับ
สมัครเป็น
ใช่
ยากไหมครับสมัครงานนี้
สมัครก็อันนี้เขาลอตโต้เอา
อ๋อเราได้ลอตโต้ด้วย
ลอตโต้เอาก็คือได้ลอตโต้วิ่งกิโล
อุ้ย แล้วคุณพ่อทราบไหมครับว่าจะต้องวิ่งคู่กับอีเลียสคิปโชเก้
อ๋อทราบครับ
ทราบแล้วครับแล้วคุณพ่อวางแผนจะโชว์อะไรให้คิปโชเก้ดูครับ
ทราบ อ่า
โชว์ของอะไรไหมครับ
โชว์ของวันนี้อ่ะวันนี้ไม่น่าจะโชว์ได้
ไม่ได้พกมานะ
ไม่ได้พกมา
ไม่ได้พกอะไร <laughs> คิปโชเก้เลยไหม
ก็ได้ครับ
ได้นะ
ได้อยู่พอได้อยู่
เอาให้คิปโชเก้หอบเลยนะ
สัก 300 เมตร
คิรินใช่สวัสดีครับขอบคุณครับคุณคิริน โอ้ คิรินเซ็นให้นะครับคิรินตันติเวชสุดยอดเลยครับขอบคุณครับคุณคิริน เราเจอคุณตับนะครับคุณตับวันนี้เป็นผู้โชคดีได้วิ่งกับเฮียคิป แล้วเฮียคิปเขาก็รอดูว่าเราจะปล่อยของอะไรให้เขาดู
ไม่มีอะไรเลย
วันนี้
ไปวิ่งช้าให้ดู
<laughs> วิ่งช้าให้เฮียคิปดูว่าวิ่งช้าเป็นยังไง
เป็นยังไงใช่
วันขยันยิ่ง
สอนสวรรค์ผู้วิจิตร
ผิดคน
<laughs> สอนสวรรค์ขยันวิ่งค่ะ
สอนสวรรค์ ขยันวิ่งเหรอครับเปลี่ยนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนแล้วค่ะ
สวัสดีครับวันนี้วิ่งอะไรครับเนี่ยวิ่งกับเฮียคิปเหรอครับ
วิ่งกับเฮียคิปแต่คนละเลนค่ะ
แล้วเราจะโชว์ของอะไรเฮียคิปบ้างไหมครับ จะโชว์ step อะไรให้เฮียคิปดูไหม
เราคิดว่าเราใช้ใบหน้าและความสวยงามของเราอะค่ะ เราติดขนตาเราแต่งหน้ามันแน่นมาก เขาต้องเห็นเราแต่ไกลอะค่ะ
เฮียคิปต้องตะลึงในความสวยของเรา
เนี่ยค่ะ สะพรึงค่ะ พูดได้แค่นี้ค่ะ
โอเค ขอให้ได้รูปสวยๆกับเฮียคิปนะครับ ขอบคุณครับ
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
คิปโชเก้ออกมาแล้วนะครับ
เคียงข้างนะครับ โอ้โห เอาล่ะเดี๋ยวเขาวิ่งผ่านมาตบมือนะ อีกหนึ่งรอบ สื่อมวลชนไม่เข้ามานะ เอาละอีกหนึ่งเสียงอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบ one more lap, one more lap to go เอาละครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ ทุกคนตบมือเลย อ้าว ถ่ายรูปหมู่ one group shot เด็กๆท่านผู้ชม
ตอนนี้นะครับเฮียคิป ก็ได้ถ่ายรูปกับน้องๆนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ นักวิ่งเยาวชนของไทยนะครับ
เอาละครับ
เพื่อวันหนึ่งเราก็อาจจะได้มีคิปโชเก้ของคนไทยของเรานะครับ
อธิบายว่า
So next round we be running with all those special talents and special gifted people right here. All right.
โอเค เอาละครับ พูดภาษาอังกฤษฟังไม่รู้เรื่องเอาไทยก็แล้วกัน Next round you จะวิ่งกับน้องๆ special
โอเค
Give me five โอเค
โอเค พูดภาษาไทยนะครับคิปโชเก้เข้าใจนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็จะงงๆกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราวิ่งหนึ่งหนึ่งอันนี้เป็น special moment นะครับ เขาอยากมาก เลนกลางนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งเลนกลาง
Special Moment นะครับ ให้กับน้องกิฟ
นี่แหละครับ
น้องทัศน์
โอ้โห เด็กๆบอกว่า I'm glad to see you, everyone glad to see you as well.
เล็กเล็กอยู่หน้าผมหน้าผม
แม่เพลงมันไม่มันต้องกัน
เป็น guide runner นะครับ ให้กับน้องนะครับ ที่เป็น ผู้ด้อยโอกาสนะครับ ไปแล้วครับหนึ่งรอบนะค ครับ
นี้นะครับก็จะเป็นพี่ๆนะครับ
นี่นะครับ นัก
ใน
ผู้ชมในสนามนะครับก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
นะครับ เพจต่างๆนะครับ
และทุกๆปีหลังจากนี้อีก 3 ปีด้วยกันอย่างน้อย
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามศุภชลาศัยนะครับ
เราจะได้เจอกันกับนักวิ่งระดับตำนานท่านนี้
สนามกีฬาแห่งชาติของประเทศไทยนะครับ
นะฮะ EliudKipchoge แล้วผมมั่นใจว่าจะได้รับการตอบรับ
คิปโชเก้กำลังจะวิ่ง
ยิ่งใหญ่ขึ้นอย่างแบบยิ่งใหญ่ทุกปีแน่นอน
warm up ไปกับ นักกีฬาน้องๆ
แน่นอนเอาแหละนะฮะก็อย่าลืมนะครับว่าเราสามารถแชร์
ผู้ขาดโอกาสนะครับก็มีโอกาสได้วิ่ง
โอเค ได้เย้
ผมจะให้เขาไปยืนตรงราวบันได
ตรงไหนครับ
ตรงนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวทุกคนเดินผ่าน high five เขาหนึ่งคน
โอเคนะโอเคไหมพี่
ไปกับไอ คุณมากับไอ
เดี๋ยวคิปโชเก้อย่างที่บอกนะครับเอาให้คุ้มพวกเรา
มากับไอ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาใจเย็นเบาๆไม่
โอ้โห
โอ้โหบางคนอย่างเงี้ยจะต่อย
เอาแค่พอสัมผัส
นี่โอ้ย
เอาแค่พอสัมผัสนะ
เอาพอประมาณ จดจำ memory นี้ไว้ครับจัดให้ โอเคเชิญ
1,000ก่อนนะครับ
ผมไม่รู้เป็นใครขอโทษด้วยนะแต่ว่าทุกคนจับมือ เอาจับมือเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยว เอาเครื่องช่วยพยุงไหล่ไหมฮะ
เอาพลังของเขาไปให้มากที่สุด เอาพลังของเขาไปให้มากที่สุด
เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะครับตอนนี้เกิด
นั่นแหละ ผมบอกแล้วหาไม่ได้ ไปดูที่ไหนก็หาไม่ได้มาเลย
จริงครับ แล้วก็ไปติดตามภาพนะครับใน
ไม่ต้องเซ็นไม่ต้องเซ็นจับมือจับมือ
เพจ Facebook นะครับ
จับ มือจับมือ
Amazing Thailand Marathon โอ้โห
เชิญเชิญเชิญ ไปให้เร็วนะไปให้เร็ว 1,000 เอาละเหลือประมาณ50 คนเตรียมตัวทีมงาน 2,000 เตรียมตัว 1,000 ก่อนนะ
1,000 ก่อน
จนกว่าจะหมดต่อไปเป็น 2,000 นะครับเตรียมตัว
3,000บอกรอได้รอได้แป๊บเดียว
1,000 ยืนตามตำแหน่งเลยนะครับ
เอาละครับก็เป็น
เชิญครับเชิญครับ กอดเลยบอกให้แตะมือกอดเลย
ความทรงจำนะครับ
แหมห้ามจูบนะห้ามจูบ
ครั้งหนึ่ง หอมพี่ตั้มได้
หอมได้แต่หอมคิปโชเก้ไม่ได้เมียเข้ามา
ซึ่งช่องทางในการที่จะได้รับภาพถ่ายสวยๆในวันนี้นะครับ ใน Facebook Live Streaming ของ
จะได้เจอคิปโชเก้แล้วทำไงดีบอกเขาว่าไง
พี่เจอไปแล้ว
เจอไปแล้ว
หนูบอกว่า I love you
I love you
น่าจะบอกไปหมดแล้ว
<laughs> ได้ครบแล้วนะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเจอกัน
วิ่งรอหนูด้วย
<laughs>
วิ่งรอหนูด้วยค่ะ
เราวิ่งรอเนาะให้คิปโชเก้รอเรา
ใช่เพราะเราตามเขาไม่ทัน
โอเค นี่นะครับน้องออมมาพร้อมวันนี้ทีมสปอนเซอร์นะครับ สวยน่ารักมาก เราเจอกับคุณอุ้งคนสวยของเรา คุณอุ้งครับจะถามว่าวันนี้เราเจอคิปโชเก้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะคะ เป็นถือว่าต้องขอขอบคุณทางทีมงานของไตรลีกนะคะ ที่พาคิปโชเก้มาเมืองไทยค่ะ เพราะว่าถ้าเขาไม่พามาเราก็จะไม่มีโอกาสได้เจอตัวจริงเลยค่ะ เพราะเขาเจอยากมาก
แล้วเตรียมอะไรมาโชว์คิปโชเก้ครับวันนี้
โอ๊ย ต้องบอกว่าเตรียมมาดูเขาโชว์มากกว่าค่ะ อยากเห็น 10K แบบ fast ว่าจะเป็นยังไงอะค่ะ
โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าคุณอุ้งเอ๊ะได้รูปคู่กับคิปโชเก้ยัง
ได้ค่ะ เมื่อกี้มีแบบคลิป
นิดนึง
หน่อย
น่าจะได้นะ
ค่ะ
ยินดีนะครับคุณน้อยวันนี้
พร้อมค่ะแต่ว่าวิ่งเล่นๆนะคะ
มีอะไรมาโชว์คิปโชเก้วันนี้
ไม่มีอะไรค่ะ มีหมวกมาให้เซ็นแค่นั้น
โอเคครับขอให้ได้ลายเซ็นนะครับสวัสดีครับ
สังเกตรอบได้ในการวิ่งผ่านโซนสตาร์ทไปแล้ว ทุกคนจะรู้นะครับว่าเหลือกี่รอบนะครับ มองนาฬิกานะครับ แล้วก็มองจอนะครับ มองจอหลังจากวิ่งผ่านจุดสตาร์ทนะครับ จอจะบอกว่าเบอร์ของคุณเหลือกี่รอบ บินเลยบินเลยบินบิน
ปล่อยตัวแล้วนะครับ สำหรับลูกสุดท้ายนะครับ เราอยู่ในลูกที่ slow นะครับ 10K 23 รอบ สนามศุภนี่นิ่มมากเลยนะ
generation สำคัญในการที่จะเป็นตัวแทนนะฮะ แล้วก็ก้าวขึ้นมาโชว์เสียงปรบมือขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งให้กับคิปโชเก้
น้องๆ อยากบอกให้รู้จังเลยว่าพิธีกรอิจฉาจังเลย
มีการแจกของที่ระลึกด้วย
เจอคิปโชเก้แล้วเป็นไงครับ ฟูเลยไหม
ดีใจมากเลย
ใจฟูเลยไหม
ใจฟูเลย
ใจฟูต้องวิ่ง full มาราธอนแล้วนะครับ
ต้องวิ่ง full ล่าอย่างนี้
โอเคครับ
ครับครับ
เข้าไปถูก
สองสาววิ่งชิลมากเลย
โอเคเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
ใครที่วิ่งครบนะครับ สามารถเข้ามาพักในสนามได้ตามที่
กิโลที่ 5 นะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ pace 5:44 นะ ประมาณ 5 กลางๆ ไม่เฉลี่ยแล้วนะครับ 952 วิ่งไป53 นาที ก็น่าจะจบสัก 55 นะครับ จบแล้วครับ
ครับผม
555 จบที่ 555 นะครับ 3168 EliudKipchoge fan meet 10K เราอยู่กับทีมอะไรครับ
วงแหวน
ไหม
ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
วิ่งอะไรกันครับ
วันนี้ครับ หมายถึงอะไรครับ
วัน ATM เนี่ย
pacer ครับ
pacer 140 โอ้
ไม่ได้ลงครับไม่ได้ลงครับไม่ได้ลง
ไม่ลงครับ เอา
กองเชียร์ครับไม่ได้ลง
ท้องเสีย
เก็บกองเชียร์กองเชียร์ เก็บ
โอเคก็เจอกันงาน ATM เนาะแล้วไปวิ่งจะที่ไหนทักทายกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับครับ